สอง พร้อมครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับผม
เป็นรถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนว่าเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกับรถเลขไมล์ห้าหมื่นโลหายไปกว่าป้ายแดงประมาณเจ็ดแสน
มิตซูบิชิ PAJERO SPORT สองจุดสี่ Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ไม่มีท็อปไปกว่านี้ท็อปที่สุดของรุ่นแล้ว
ขับสี่
อืม
รถใหม่ป้ายแดงล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
ครับ
วันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน
ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทสำหรับเครดิตดีฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินใดๆทั้งสิ้น
คันนี้คุ้มค่านะ
ครับ
จะสายลุยจะสายเที่ยวจะสายใช้งาน
อืม
PAJERO SPORT ผมบอกเลยนะว่า
คันนี้คุ้มคันนี้
ออปชั่นคุ้มมาก
คันนี้พี่โอ๊ตให้แปดดาว
แปดดาว
แปดดาวเพราะอะไรเพราะสีเดิมทุกชิ้น
ครับ
เดี๋ยวสีเดิมทุกชิ้นยังไงเดี๋ยวผมพาตรวจสีสีคันนี้นะมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะท็อปสุดชิ้นส่วนเดิมสีเดิมทุกชิ้นเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโล
อ่ะคันนี้นะหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทมีประวัติการผ่อนดีเอาฟรีดาวไปเลย
ครับ
นะครับฟรีดาวผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
ฟรีดาวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
คันนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนที่อื่นเก็บเท่าไหร่ไม่รู้หมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นโอนอาร์ตฟรีให้
ฟรีไม่เก็บตังค์
หรือถ้าจะซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มัดจำให้ผมสามหมื่นรับหน้าบ้านอีกหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาทไม่เสียแวต
ฟรีประกันภัยประเภทหนึ่ง
สำหรับลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ประมาณ สองหมื่น บาทไม่บวกดอกเบี้ยไม่เอาไปรวมในยอดจัดผมออกตังค์ให้
ครับฟรีรับประกันซ่อมศูนย์หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโล
หาศูนย์มิตซูบิชิใกล้บ้านท่านผมวารันตีหนึ่งปี หนึ่งหมื่นโล
ฟรีบริการฉุกเฉิน
ยางแตกแบตเสื่อมผมมี call center ไปดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟรีน้ำมันเต็มถังและกล้องบันทึกหน้ารถ
อยู่ตรงไหนเอ้ยฟรีน้ำมันเต็มถังผมเติมให้เต็มถังส่งถึงหน้าบ้าน
เบอร์โอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า จะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการคันนี้ผมลืมบอกไปผมส่งฟรีให้ทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม โลเบตงยะลาผมไปมาแล้ว
โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์สนใจทักบ้านเขียวได้เลยครับ แอดโอ๊ตอาร์ตสแกนตามนี้ได้เลยผมมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ออกให้หากตรวจสอบพบเจอรถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาทคันนี้นะประหยัดจากป้ายแดงไป เจ็ดแสน รถปี สอง พันยี่สิบสอง วิ่ง ห้าหมื่น กิโล พี่ไม่ต้องคิดแล้วสวยที่สุดแน่นอน และที่สำคัญ คันนี้ Elite Edition
ครับ
ตัวพิเศษ
ครับ
แตกต่างจากตัวปกติหลายจุด
ครับ
เริ่มเลย สัญลักษณ์ PAJERO SPORT จากโรงงาน ถ้าเป็น Elite จะเป็นแบบนี้
อืม
นะครับ จะเป็นตัวอักษรดำแบบนี้ กระจังหน้าสีดำ high gloss
ครับ
หลังคากับ rack เป็นสีดำ high gloss
เออเมื่อวานลูกค้ามาดูผมคันหนึ่งบอกจะไปดูกรุงเทพเจ็ดเก้าเก้า
ครับ โอ้โหพี่เรียบร้อยเลยบอกเลย
อุ้ย หน้านี้หน้านี้ลูกค้าบอกเป็นหน้านี้แล้วผมถามว่า Elite ไหมเขาบอก Elite Elite เลยแล้วถามพี่ภายในสีอะไรพี่ภายในสีดำ
ไม่ใช่แล้วงั้นหลอกแล้ว
ไม่ใช่แล้วผมก็บอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ Elite ต้องภายในน้ำตาลหลังคาดำล้อแม็กดำเขาก็บอกเอ้ยร้านบอกเป็น Elite เอ้ย Elite มันต้องดูตรงนี้พี่สุดท้ายแล้วเจ็ดเก้าเก้าไม่ใช่เป็นตัวเริ่มต้น
ถูกโอ้เป็นตัวเป็นตัว จี ที ธรรมดา
เสียหายเลย
พี่อย่าลืมนะผมถึงบอกว่าพี่พี่ดู
อย่าฟังเขาแค่บอกเขาบอกว่ารุ่น
พี่ ใช่พี่ซื้อรถระดับเนี้ยระดับล้านหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
พี่อย่าเอาเงินส่วนต่างสามสี่หมื่นมาดู
อืม
พี่ดูละเอียดหน่อยเพราะว่าไม่งั้นนะพี่จะไปโฟกัสแค่ราคาถูกแต่พี่จะเสียเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายพี่ไปดูสามหมื่นเฮ้ยทำไมนู่นนี่น่าแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่มันไม่สวยคันนี้
อ่ะ
Elite Elite ดูง่ายๆพี่เบาะต้องเป็นสีน้ำตาลชายล่างเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับชายตรงนี้
ครับ
อ่าคันนี้หลังคาดำคันนี้ไอ้ขอบตรงนี้ติดตั้งเพิ่มนะ
ครับ อ่าแต่งเพิ่มแต่งเพิ่ม
ตรงนี้ติดแต่งเพิ่ม
ครับ
โป่งล้อตรงเนี้ยก็แต่งเพิ่ม
อืม
ถ้าไม่ชอบใจก็เอาออกมือเปิดเป็นครอบกันรอยลายเคฟล่าตรงนี้ก็แต่งเพิ่มนี่ตรงนี้ก็แต่งเพิ่มขอบล้อปกติถ้าเป็น Elite จะเป็นสีขาวล้วนอันนี้ก็เป็นแบบ สาม เอ็ม แปะไม่ชอบก็เอาออกรวมถึงครอบไฟท้ายนะครับก็แต่งเพิ่มมาแต่ล้อดำอย่างเงี้ย Elite Edition คือล้อเดิมจากโรงงานต้องเป็นล้อดำขอบสิบแปดพี่ผมบอกให้เทคนิคดูง่ายๆนะถ้าเต็นท์เขาโกหกว่าเป็น Elite หรือเขาไม่รู้หรือแต่ผมเอาพูดตามตรงนะเต็นท์ยังไงต้องรู้นะขายรถยังไงต้องรู้ถ้าเขาบอกเป็น Elite ทั้งที่ตัวไม่ Elite คือไม่บริสุทธิ์ใจละ
ถูกต้อง
แต่สุดท้ายทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลภายนอกทำได้พี่พี่เปิดดูเบาะเลยเบาะต้องเป็นสีนี้ต้องเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เขาเรียกเบาะสีน้ำตาลสะท้อนความร้อนเนี่ยคือ Elite ถ้าเบาะไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ้าวไปเปิดห้องเครื่องกันดีกว่า
ขอตรวจก่อนสามสีว่าจะการันตีรถเจ็ดดาวแปดดาวขอสามชิ้นก่อนเลยพี่โอ๊ตแก้มขวาฝากระโปรงแก้มซ้าย
อ่ะ แปดสิบเก้า
ครับ
แปดสิบสองจุดเจ็ดเดิมแน่นอน
อืม
แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง
ครับ
เดิม
อืม
แปดสิบแปดจุดเก้า
สามชิ้นเดิมหมด
แปดสิบเก้าจุดห้า
ครับ
เก้าสิบจุดหนึ่งท่อนหัวเดิมหมด
ไม่มีรอยด้วยนะพูดถึงกันชนฝากระโปรงทั้งแก้มซ้ายและแก้มขวาไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นผมเอารถไปส่งมีรอยที่ฝากระโปรงมีรอยที่แก้มจะฝั่งไหนผมรับซื้อคืนและก็ไม่ต้องรับรถด้วยซ้ำอ่ะว่ากันต่อไปเปิดห้องเครื่องดูดีกว่าคันนี้ผมเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้สปาสีสปาภายในขัดเคลือบสีเลยแต่รถพื้นฐานน่ะหนึ่งปีใหม่สองไม่น้อยสามห้าหมื่นกว่าโลดูดิหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะถอดแก้มขวาไม่เคยแกะถอดพวกคานหน้าพวกไฟต่างๆอย่างที่ผมบอกรถผมมาแปดดาวแน่นอนดูดิคานนงคันหน้าเดิมหมดนี่นี่รอยมงรอยมาร์กดูแก้มซ้ายมีอยู่ครบฝากระโปรงไม่เคยมีแกะมีถอดมิตซูบิชิปาเจโร่จะ จี แอล เอส จี ที จี ที Premium จะ Elite เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ตัวเดียวกันสบายใจได้ไม่ต้องห่วงลูกค้าไปดู detail ไปดูสภาพไปดูปีไปดูตังในกระเป๋าว่าชอบแบบไหนแต่ผมบอกเลยนะห้าหมื่นกว่าโลหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเครดิตดีฟรีทุกอย่างผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ผมขายล้านหกหมื่นเก้าพันอ่ะของแถมผมก็ทำไปสามสี่หมื่นแล้ว
ถูกต้องคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอด
ครับผม
book service ครบเดี๋ยวไปดูเลขตัวถังกันนะหนึ่งศูนย์นี่นี่เลขคัสซีอ่ะโทษทีศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้าห้าอันพาไปดูก่อน
อ่ะมาดูดีกว่ามิตซูบิชิปาเจโร่เพจอยู่ข้างประตูแบบนี้ให้พี่โอ๊ตพูดอีกรอบนึงดีกว่าแล้วเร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 าดูตามอ่า
เอาอย่าง
อ่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้าห้า
เปี้ยชัดเจนซอกเซิร์กเดิมด้วยโอ้โหซอกติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่ครบต่างๆเลย Elite เดี๋ยวแวะมาดูก่อนคันนี้เบาะ Elite Elite เบาะน้ำตาลสบายใจได้อ้าวไล่กลับไปดูฝั่งนู้นกันต่อเดี๋ยวมามาวนฝั่งนี้ละประตูปิดประตูดิประตูแก้มซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะรวมถึงกันชนดูล้อแม็กล้อแม็ก Elite ต้องเป็นล้อแม็กดำอย่างที่ผมบอกว่า Elite ล้อแม็กดำเท่านั้นต้องเท่านั้นด้วยนะไม่มีมายิบย่อยไม่มีมามั่วซั่วนะ
แล้วดูครับ รถคันนี้วิ่ง ห้าหมื่น กิโลเข้าศูนย์ตลอดนะครับระยะแรก สามพันห้าร้อย ระยะที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ระยะที่สาม สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ระยะที่สี่ สามหมื่น
เปียะ
ระยะที่ห้า สามหมื่นสี่
ครับ
ระยะที่หก สี่หมื่นหนึ่งเข้าศูนย์ครั้งต่อไปสบายใจรถ
อืม
book service ครบ
อืม
รถบ้านแท้เอกสารเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะผมบอกพี่ซื้อรถแบบนี้มันไม่ใช่รถคันแรกของพี่แน่นอน
ครับ
ผมอยากให้พี่ใส่ใจในรายละเอียดว่า มันเป็นยังไง
อืม
ดูความแตกต่างหน่อยที่เขาให้นะครับของผม Elite ขาย Elite ไม่ใช่มาบอกไม่ใช่ขับสี่ก็คือขับสี่คันนี้ขับสี่ด้วยนะ
ขับสี่ท็อปสุด
รถใหม่ป้ายแดงล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
อ่ะไล่ต่อ Elite ล้อแม็ก แก้มขวาประตูประตูสะโพกไม่มีริ้วรอยแผลสดเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตมาตรวจไล่สีก่อนว่าสีเดิมแค่ไหนให้ลูกค้าสบายใจจะเหนืออีสานกลางใต้ถ้าจะซื้อโอ๊ตอาร์ตนะผมบอกก่อนรถคันนี้สีเดิมทุกชิ้นมือเดียวป้ายแดงเข้าสู่ทุกระยะตรวจสอบได้หมดทำให้ท่านซื้อไกลๆได้เลยซื้อออนไลน์ได้เลยผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่บ้านจะส่งรถรถสไลด์ซื้อจากไฟแนนซ์มาจำ สองพัน ส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านท่านถ้าท่านจะดาวจะซื้อเงินสดมาจำ สามหมื่น ส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านท่าน
สบายใจ
อ่ะให้พบตรวจสีก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปดู
เดี๋ยวตัวคือรถถ้ามันเป็นสีเดิมเนี่ยท่านสบายใจว่าไม่มีชนอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆคือ Elite ขับสี่มันเหมือนกันทุกคันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านชอบแบบไหนท่านชอบโอ๊ตอาร์ตท่านเชื่อใจโอ๊ตอาร์ตท่านมั่นใจท่านซื้อได้เลยเพราะรถทุกคันผมมี warranty ซ่อมศูนย์มิตซูให้อยู่แล้ว มิตซูใกล้บ้านท่านท่านอยู่ตรงไหนซื้อตรงนั้นนะครับเดี๋ยวตรวจสีอย่างที่บอก Elite ต้องเป็นล้อดำโป่งล้อหน้าหลัง เขาใส่เพิ่มหลังคาดำเดิมจากโรงงาน water guard มีครบคันนี้ Elite Edition Option เต็มที่สุดแล้ว Blind Spot มี กล้องสามร้อยหกสิบองศามีดูสี แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง สวยกริบ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า แหมสีสีสีบาง แปดสิบเอ็ดจุดหก คือสีอยู่ประมาณร้อยนิดนิดแปดสิบปลายถือว่าถือว่าใช่หมด เพราะว่าถ้าสีทำมามันจะกระโดดมันจะสองร้อยนะครับนี่ แปดสิบแปดจุดหนึ่งและชิ้นสุดท้ายครับ แปดสิบจุดสี่ ฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาประตูทั้งสองบานสะโพกหลังเป็นชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานทั้งหมดปาเจโร่นะพี่ลดราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน เนี่ย
ครับ
ออปชั่นที่ได้เนี่ย
คุ้ม
ได้มากกว่า Fortuner จี อาร์
อ่ะมานี่มาเปิดดูหน้านี่จะซื้อรถราคาหนึ่งล้านหกแสนฝ่า กุญแจต้องครบสองดอกก่อนอันดับแรกนี่กุญแจครบสองดอกนะสบายใจได้นะแผงข้างอย่างที่ผมบอกมันเป็นแผงน้ำตาลน้ำตาลทำไมต้องเป็นน้ำตาลเพราะมันคือ Elite Edition เบาะน้ำตาลคือข้อดีอะไรคือสวยและแตกต่างและที่สำคัญคือมันจะสะท้อนความร้อนนะ แสงที่เข้ามาจะสะท้อนความร้อนแปลว่าเบาะน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ร้อน เบาะหนังตึงๆ อยู่ในสภาพเรียบร้อยอย่างที่ผมบอกรถใหม่ป้ายแดงล้านเจ็ดฝาวันนี้เกียร์โฟ มีด้วยนะครับ ท็อปที่สุดแล้วไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้ว เบาะสวยสมบูรณ์ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหก โล เอาดูไปราคากันหน่อย พอดีเพิ่งเข้ามาเลยยังเขียนรายละเอียดไม่ครบ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน มิตซูบิชิ สองจุดสี่ Elite ปีสอง ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง โทษทีขับสี่ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท เลขไมล์ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย โล ผมบอกเลยคันนี้นะ ใครหาอยู่ปีใหม่ๆ วิ่งเลยเนาะเฉลี่ยแล้วปีมันประมาณไม่ถึง สองหมื่น โล
ถือว่าน้อยมากนะ
ไม่มีรอยเลยทั้งสิ้น เบาะน้ำตาล นี่ เบาะน้ำตาลไม่ได้ใส่ทำเพิ่มนะ มาจากโรงงานนะ อย่าให้เหมือน
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งก็อ่านก่อนพี่โกมลเรนทรชูวาลีคงรักษาบอกสวยสวยครับพี่เพราะว่ามันวิ่งห้าหมื่นกิโล
อืม ครับ
แล้วรถบ้านแท้นะครับแล้วแต่งเพิ่มเติม
อืม อืม
ห้าหมื่นเป็นห้าหมื่นที่มี book service ชัดเจน
อืม
รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประกันภัยสองหมื่นกว่าบาทค่าจัดค่าโอนหมื่นกว่าบาทน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถรับประกันศูนย์
อืม อืม ครับ
ทุกอย่างตรงเนี้ย
ของแถมมีสี่หมื่นบาท
ของแถมเกินด้วย
แต่ถ้าพี่อยู่ไกลสองหมื่นผมส่งฟรีอีก
ถูก
ไม่สวยไม่ต้องรับรถ
พี่ดูทีวีหลังคาเป็น built-in มาให้เรียบร้อย
built-in ทีวีหลังคา built-in เบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่มีแตกไม่มีหัก คือลูกค้าอย่างที่ผมบอกเมื่อวานไปเจอเจ็ดเก้าเก้ามา มันไม่ใช่ Elite มันก็เอามาคุยกับผมไม่ได้ละ
มันไม่
แล้วถามว่าวิ่งเยอะก็เอามาคุยกับผมไม่ได้ละ เอามาเปรียบเทียบกับผมไม่ได้ละทำยังไงล่ะ ลูกค้าก็เลยอยากแล้วก็ต้องดาวเพิ่ม เพื่อให้ผ่อนค่างวดในใจเขา
อ่า
แต่ผมบอกเลยนะซื้อแบบนี้จบ
ถูก
ถามว่าจะถูกกว่านี้อีกไหมอ่ะ ป้ายแดงมันล้านเจ็ดนะวันนี้มัน
มันหายไปเจ็ดแสนแล้วนะ
มันจ่ายไปเจ็ดแสนมันสุดๆแล้วพี่มันสุดๆแล้วในชั่วโมงนี้
มันหายไปเจ็ดแสนแล้ว
คุ้มค่าแน่นอน
แล้วคือปาเจโร่เนี่ย ออปชั่นมันเยอะมันเป็น Adaptive กล้องสามร้อยหกสิบ Adaptive Cruise Control ครบครบฟังก์ชันมีให้ครบเลยนะครับผมบอกเลยนะใครหาอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อประหยัดจากป้ายแดงไปเจ็ดแสน
ครับ
ไปดูฝาท้าย
ฝาท้ายนะ
นี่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 ดูฝาท้ายก่อนเลย ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Control ขับสี่
ครับ
ท่านซื้อขับสองแล้วไปทำเป็นขับสี่ไม่ได้นะเดี๋ยวเนี้ยคือมันเปลี่ยนทั้งระบบขับเคลื่อนระบบ อี ซี ยู ภายนอกภายผมเปลี่ยนเยอะ ราคาขับสองกับขับสี่ถ้าเป็นมือสองผมคิดว่าต่างกันไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าเป็นป้ายแดงต่างกันแสนกว่าบาทเอาตัวสีหน่อย แปดสิบสามจุดห้า นะครับ สิบอ่ะ อ่ะเครื่องสีไปแล้วเนี่ย อ่ะร้อยหกสิบสามเดิมครับเดิมถ้าไม่มีโดดสองร้อยบางทีบางทีเนี่ยร้อยยี่สิบหก นะครับพอดีบางทีบางทีผิวสัมผัสมันไม่พอดีเป๊ะอ่ะร้อยยี่สิบหกถูกต้องฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงาน เซ็นเซอร์รอบคันหกจุดนะครับชายล่างเป็นสีดำเงาสวยกล้องสามร้อยหกสิบองศาสปอยเลอร์หลัง สีดำนะครับ ครอบไฟท้ายสีดำเรียบร้อยนะครับ อ่า รถสวยรถสวยนะครับอ่ะดูลูกค้าผ่านครับดู อืมอืมอ่ะดูเดี๋ยวไปดู
อ่ะมาต่อ ยุดอยู่ในสภาพเรียบร้อยหัวโน้หัวน็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดใดๆทั้งสิ้นที่ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ เดิมหมด เม็ดอาร์คอยู่ครบฝั่งขวามี ฝั่งซ้ายก็ต้องมีเดิมหมดผมบอกเลยเดิมหมด สวยเดี๋ยวขอเปิดไฟลีนหน่อยคันนี้ขอเปิดไฟลีนหน่อย สวยจริงชอบผมบอกเลยผมชอบคันนี้ สวยแน่นอนสวยแน่นอนอ่ะ ไม่ซื้อทนไหวรถสีเดิมทุกชิ้น รถสีเดิมทุกชิ้นนี่ไม่ต้องคุยต่อแล้วนะ ไม่มีชนครับใดๆทั้งสิ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมด ฝาท้ายกันชนไม่มีรอยนี่ หกสิบปี anniversary แปลว่ารถมันต้องประมาณปียี่สิบสองเท่านั้น ปีเอออย่าเพิ่งนะปีสิบสองใช่รถปียี่สิบสองฝาท้ายไม่มีรอยกันชนหลังไม่มีรอยสะโพกไล่ไปเลยสะโพกประตูประตูไม่มีริ้วรอยแผลสดสีเดิมทุกชิ้นโอ้โหดูดิดูซอกดิ ทีมงานโคตรสะอาดเลยนะโอ้คันนี้สะอาดเนียนมากดูเนียนรถพร้อมเลยผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทซุ้มลงซุ้มล้อเจ้าของเดิมเข้าคาแคร์ตลอดคันนี้ผมยังไม่ได้สปาสีสปาภายในพ่นกันสนิมเลยนะแต่พื้นฐานของรถมันเรียบร้อยเนี่ย Elite rack ดำสปอยเลอร์ดำ แบบนี้ทั้งหมดแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักเมกะลงเมกะไลท์ต่างๆดี เบาะดีนะครับขออนุญาตเปิดเบาะเบาะด้านหลังหน่อยอื้อหือ เบาะดีนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมด ไม่ไม่ต้องกลัวว่ารถมันไม่มีชนแน่นอนเพราะว่าอะไรหนึ่งรถสีเดิมทุกชิ้นมันแปลได้เลยนะว่ารถคันนี้มันจะไม่มีชนสอง รถมีชนหนักกับต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาให้อีกหนึ่งแสนลูกค้าสบายใจได้ ไล่ต่อ ประตูหน้าซ้ายไม่มีรอยแผลสด แผงข้างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะโอ้ยเบาะผมชอบนะมันตึงนะแต่หนังมันนุ่มนั่งสบายแบบนี้เกียร์ขับฟรี ไม่มีท็อปไปกว่านี้ละ ทุกอย่างครบอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทีมงานไปดูภายในกันดีกว่า ไป ว่ารถสวยงดงามขนาดไหน รถใหม่ป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทวันนี้เหลือหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท ทุกอย่างออปชั่นเต็มต้องบอกผู้แบบนี้ว่าออปชั่นเต็มไม่รู้ไม่ present อะไรไม่หมด ดูได้ง่ายก่อนเลยเกียร์ขับสี่ ขับสองขับสี่ สี่ เอช สี่ Low มีครบ ถ้ามีตัวนี้ท็อปที่สุดแล้วไม่มีท็อปไปกว่านี้ พวงมาลัย multifunction เกียร์ paddle shift ทุกอย่างมีครบกล้องสามร้อยหกสิบองศามีครบ diff lock มีครบจอหน้าจอกลางกดฝาท้ายมีครบระบบไฟใช้ได้สวยสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ กระจกอยู่ในภาพเรียบร้อยทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ใช้งานได้นะใช้งานได้นะไม่ต้องห่วงนะสมบูรณ์นะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหก โล ชัดเจนนะ เก้าหมื่น ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหก โล Adaptive กันลื่นไถล คือเอาเป็นว่าผมเองโอ๊ตอาร์ตถ้า present หรือรีวิวไม่หมดพี่ไปดูออปชั่นในพิมพ์ใน YouTube ว่า Mitsubishi PAJERO Sport Elite Edition ปี สองพันยี่สิบสอง
อ่า
หกสิบ ปี Anniversary
อ่า
แล้วพี่ดูเลยว่ารีวิวว่าออปชั่นของรถคันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นตัว Elite อะกล้องบันทึกมาจากโรงงานนะ
หากล้องมาแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมนะพามาดูนี้คือสภาพของรถคันนี้
ครับ
ว่าพี่พอใจไหมกับ ห้าหมื่น โลสีเดิมทุกชิ้น ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเครดิตดีฟรีทุกอย่างอ่ะ
อ่า
พอใจไหมถ้ายังไม่พอใจผมก็ไม่รู้จะหาสวย
รถสวยๆแบบนี้มาให้เมื่อไหร่แล้ว
ถูก
คันนี้ขับสี่เบรกมือไฟฟ้ากันลื่นไถลเบรกไฟฟ้าออโต้โฮ
ครับ
แอร์ออโต้ซ้ายขวา
อืม
ฝาท้ายไฟฟ้า
อืม
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อืม
Adaptive Cruise Control ซื้อเถอะพี่กับรถวิ่ง ห้าหมื่นกิโล
อืม
ไม่ซื้อวันนี้ก็จะไปรู้ว่าจะไปซื้อวันไหน
ครับ
นะครับกับรถสวยๆแบบนี้ Mitsubishi PAJERO Sport สองจุดสี่ Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
ไม่ได้มีมาบ่อย รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเข้าถึงตลอด
อืม อืม
ของแถมไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
ครับ
ถูกใจซื้อได้เลย
ไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์ไม่สวยเหมือนอย่างในรีวิวไม่ต้องรับรถขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าจะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการจะวิดีโอคอลมาดูจะทดสอบจะ test จะคุยจะคุยเรื่องไฟแนนซ์จะคุยเรื่องสินเชื่อเอาเป็นว่าถ้าพี่อยากให้โอ๊ตอาร์ตบริการเจ้าของอ่ะพี่โทรหาผม
ได้เลยยินดี
แค่นั้นเอง
ครับผม หมด
หมด
อย่าลืมนะหาซื้อรถสวยไม่ผิดหวังนะ
ใช่ครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ